เพื่อนๆ วันนี้เราพาทุกคนมาดูสับปะรดนะคะ มันคือสับปะรดฉีกตา ตายังไงเหรอคะ เวลากินนะคะ เราก็จะฉีกออกมาเป็นตาตาอย่างเงี้ยค่ะ ฉีกตรงเนี้ย ออกมาเป็นตาตาแล้วก็จะกินเป็นตาตา มันก็จะเป็นคำๆเลยค่ะทุกคนกดตามมาเลยจ้า ปกติมันจะมีอยู่แถวเพชรบุรีนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ พอดีไปขายของมาแถวบางขันนะคะ ทุกคน ต้องสั่งนะคะนี่ไม่ใช่ว่าจะหากินได้ง่าย ๆนะคะ ขั้นแรกนะคะก็บอกว่าให้เจาะที่ก้นมันก่อน เอาส่วนของไส้ออกนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าสับปะรดฉีกตาฉีกโหฉีกตาเป็นยังไงมาดูกันเลย นี่ไงคะทุกคนดู ต้องให้แกะไส้ตรงกลางออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะแกะออกมาเป็นตาตาค่ะ เกิดมากินนี่แหละครั้งแรกทุกคน เห็นไหมคะทุกคน นี่มันจะออกมาเป็นตาตาทุกคน สับปะรดแกะกัน หวานกรอบทุกคน ไม่เคยเห็นเหมือนกันอะ่ะ มันจะฉีกออกมาเป็นตาตาเลยทุกคน ให้ดูนะคะ เนี่ย โอ้โห เคยเห็น มันหวานกรอบเลยอะ่ะ มันเรียกว่าสับปะรดฉีกตาทุกคน เพื่อนๆเคยเห็นกันบ้างไหม อันนี้เขามาปลูกนะคะ ต้องทำให้สั่งจองไม่ได้กินนะคะ มันจะไม่ถึงเราเลยอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราดึงออกมาก็ได้เป็นตาตาเลยให้ดู ถ้าเราแซะแบบนี้มันจะง่ายกว่านะคะ ทุกคน ใครเคยกินกันบ้างทักมาคุยกันได้นะคะ เนี่ยเคยกินครั้งแรกเหมือนกันใช่ทุกคนดูนะคะ เขาเรียกว่าสับปะรดฉีกตาจ้า แกะออกมาดูเป็นชิ้นๆกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน นี่แม่แบบนี้เลยทุกคน เราไม่ต้องปอกทุกคน แกะออกมาแล้วก็กินเลยจ้ะทุกคน มันจะหวานกรอบละมุน อร่อยอ่ะทุกคน เขาจะปลูกที่เยอะๆก็จะปลูกแถวประจวบกับเพชรบุรี แต่ว่าตอนนี้มีทางปลูกที่ตรังนะคะ แต่ตัวนี้ปลูกแถวอำเภอบางขันค่ะทุกคน อร่อยมาก ทุกคนเพิ่งเคยเห็น มันจะแกะออกมาแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวนะคะ จะแกะให้ดู ให้ดูนะคะทุกคน โอ้โห ไม่เคยเห็น เขาเรียกว่าสับปะรดฉีกตานะคะ ไม่ใช่ฉีกตาหรอกนะคะ ฉีกสับปะรดออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคน ให้ดูให้ดู เพื่อนๆใครเคยเห็นกันบ้างอะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ให้ดูนะคะ ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ ทุกคน ดูให้ดูข้างในนะคะ หลังจากที่เราแกะแล้วทุกคนเห็นไหม มันจะออกมาเป็นเนี่ย เหมือนเราแกะขนุนนะคะ ทุกคน ออกมาเป็นเนี่ย เป็นยุมๆมาค่ะ แต่อันนี้ก็เหมือนกันแกะออกมาเป็นตาตาทุกคน ให้ดูนะคะ น่ากินนะคะ ทุกคน แถวบ้านเราเรียกว่าร้อยจังหู้จ้ะทุกคน